ความขัดแย้งอยู่ที่ไหนต้องไปแก้ความขัดแย้งที่ต้นเหตุนะครับนี่หลักง่ายๆเลย อะไรคือสาเหตุอะไรคือต้นเหตุต้องไปแก้ที่นั่นต้องแก้เชิงมหภาคไม่ใช่แก้เชิงจุลภาคนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเรื่องของเขมรกับไทยที่กลับมาปะทุอีกรอบหนึ่งสิ่งที่ผมเรียนไว้มาตลอดก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ก็ไทยก็ไปตอกหน้าเขมร นะครับกล่าวหาเขมรว่าปิ้นปล้อน กันล่อนและแน่นอนฮะเขมรนั่นก็ตอแหลเป็นเรื่องปกติ
สงครามใกล้แล้ว เอกสารลับรัสเซียรั่ว มอสโกกำลังซุ่มฝึกโจมตีทางอากาศให้ปักกิ่งจ่อบุกไต้หวันในอนาคตอันใกล้ เอ พี Agencies เอกสารลับรัสเซียหนา แปดร้อย แผ่นรั่ว พบมอสโกเตรียมฝึกปักกิ่งรบทางอากาศเพื่อบุกไต้หวัน จีนเตรียมสั่งซื้อรถยานยนต์ทางการทหารรัสเซียหลายสิบคัน และระบบร่วมทหารรัสเซียฝึกทิ้งของหนักจากระดับความสูง รวมไปถึงการฝึกกำลังพล เพื่อใช้อุปกรณ์เหล่านี้ ทิ้งแท้งการทหารแดนผู้ดีชื่อดังที่เก่าแก่มากที่สุด สถาบันการทหารอังกฤษ Royal United Services Institute คาดจะเพิ่มศักยภาพการทหารจีนเพื่อบุกไต้หวัน ฟิลิปปินส์ และรวมไปถึงชาติอื่น ๆ ที่เป็นเกาะในบริเวณใกล้เคียงในภูมิภาค เอ พี รายงานวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนว่า ทิ้งแท้งสถาบันการทหารอังกฤษ Royal United Services Institute กลางกรุงอังกฤษ ที่ตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสามหนึ่ง ได้วิเคราะห์เอกสารรั่วรัสเซียจำนวน แปดร้อย หน้า รวมถึงสัญญา บัญชีรายชื่ออุปกรณ์ที่จะจัดให้โดยมอสโกให้ปักกิ่ง เป็นเอกสารลับที่กลุ่มแฮกเกอร์ชื่อดัง Black Moon สามารถเจาะออกมาได้ เอ พี ชี้ว่ากลุ่มนี้ก่อนหน้าเคยตีพิมพ์เอกสารบางส่วนก่อนหน้ามาก่อน ซึ่งกลุ่มที่ว่านี้ประกาศตัวต่อต้านบรรดารัฐบาลที่ใช้นโยบายต่างประเทศรุนแรง
กล่อมสำเร็จ นายกอัลเบนิส ประกาศเลิกจัดประชามติ ออสเตรเลียเป็นสาธารณรัฐ หนึ่งวันหลังบินไปเฝ้าพระเจ้าชาลส์ที่ สาม ที่สกอตแลนด์ สื่อจี้ถามรู้สึกยังไงต้องบินไปเฝ้ากษัตริย์แห่งออสเตรเลียที่สกอตแลนด์ เดลี่เทเลกราฟของอังกฤษรายงานวันนี้ สองกันยายนว่านายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย แอนโทนี อัลบานิส ที่มีจุดยืนต้องการเปลี่ยนให้แดนจิงโจ้กลายเป็นสาธารณรัฐ ที่ไม่ต้องมีกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขรัฐ แต่ทว่าในการให้สัมภาษณ์วันอาทิตย์ สองแปด เขากล่าวว่าไม่มีความตั้งใจที่จะจัดการลงประชามติ ตัดสินสถานะของออสเตรเลียในเรื่องสาธารณรัฐอีกต่อไป อิหร่านอาจถอนตัวสนธิสัญญานิวเคลียร์ ตอบโต้มาตรการ sanction ของ UN และยุโรป เอ พี อิหร่านกำลังชั่งใจในการหาวิธีตอบโต้ หลังถูก UN ฟื้นมาตรการ sanction ต่อโครงการนิวเคลียร์ โดยสมาชิกสภาคนหนึ่งแนะเตหะราน ถอนตัวจากสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ การฟื้นมาตรการ sanction ของสหประชาชาติหรือ UN ส่งผลให้สินทรัพย์ของอิหร่านที่อยู่นอกประเทศถูกอายัด เช่นเดียวกับข้อตกลงซื้อขายอาวุธ เพื่อลงโทษสำหรับการพัฒนาโครงการขีปนาวุธของเตหะราน โดยดำเนินการผ่านกลไกที่เรียกว่า การตีกลับ ซึ่งรวมถึงข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันสิบห้า กับมหาอำนาจหลายชาติ
ขนลุก เซเลนสกี้ยืนยันปูตินเตรียมบุกยุโรป หลังเดนมาร์กโดนป่วนทั้งสัปดาห์ ล่าสุดคืนวันเสาร์ ยี่สิบแปด กันยายน เจอโดรนโผล่เหนือฐานทัพไม่กี่แห่ง เรือรบรัสเซีย อเล็กซานเดอร์ ชาบาลิน ปิดสัญญาณติดตาม วันพฤหัสบดี ยี่สิบห้า กันยายน ปรากฏตัวใกล้ชายฝั่งโคเปนเฮเกน และต้นสัปดาห์ วันจันทร์ ยี่สิบสอง กันยายน โดรนป่วนสนามบินโคเปนเฮเกน ส่วนสนามบินอัมสเตอร์ดัม งานเข้าวันเสาร์ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พบโดรนบินห่างเครื่องแค่ ห้าสิบ เมตร ต้องปิดนาน สี่สิบห้า นาที The Guardian ของอังกฤษรายงานวันนี้ ยี่สิบแปด กันยายนว่า กองทัพเดนมาร์กออกแถลงการณ์เช้าวันอาทิตย์ ยี่สิบแปด ยืนยันว่ามีการพบโดรนจำนวนมากขึ้นเหนือท้องฟ้าฐานทัพเดนมาร์กไม่กี่แห่ง ในคืนวันเสาร์ ยี่สิบเจ็ด มาจนถึงวันอาทิตย์ ยี่สิบแปด กองทัพเดนมาร์กสามารถยืนยันได้ว่ามีโดรนถูกพบเหนือฐานทัพเดนมาร์กไม่กี่แห่งในตอนกลางคืน ได้มีการส่งกำลังไม่กี่นายออกไปรับมือ
ยี่สิบแปด กันยายน ภายหลังการโจมตียาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงของรัสเซียว่า รัสเซียส่งโดรนและจรวดนับร้อยโจมตียูเครน โปแลนด์ยกระดับพร้อมสกัดการล้ำน่านฟ้า ภายหลังนาโต้กล่าวหามอสโกอยู่เบื้องหลังการรุกล้ำเขตแดนชาติสมาชิกหลายครั้ง ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนกล่าวในวันอาทิตย์ ยี่สิบแปด กันยายน ภายหลังการโจมตียาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงของรัสเซียว่า มอสโกต้องการให้สงครามดำเนินต่อไป จึงสมควรถูกทั่วโลกกดดันหนักหน่วง และสำทับว่าเครมลินได้ประโยชน์จากการยื้อการสู้รบ ตราบเราที่ยังได้กำไรจากการขายน้ำมัน ผู้นำเคียฟประกาศว่าจะพุ่งเป้าโจมตีศักยภาพในการสร้างรายได้ ที่รัสเซียนำมาใช้ทำสงคราม รวมทั้งบีบให้มอสโกหันมาแก้ไขความขัดแย้งด้วยแนวทางการทูต
มันต้องแบบนี้ จีนสั่งประหารชีวิตอดีตรัฐมนตรีเกษตรกรรม ตามข้อกล่าวหาคอร์รัปชัน
อดีตรัฐมนตรีเกษตรกรรมของจีนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถูกตัดสินประหารชีวิต ตามข้อกล่าวหาคอร์รัปชัน แต่โทษให้รอลงอาญาสองปี ตามคำแถลงของศาล ถังเหรินเจี้ยน รับสินบนในรูปแบบของทั้งเงินสดและทรัพย์สิน รวมแล้วมูลค่ามากกว่า สองร้อยหกสิบแปด ล้านหยวน ราว แปดพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท ระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ ศาลในมณฑลจีหลิน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ระบุในถ้อยแถลง
ไต้ฝุ่นบัวลอยขึ้นฝั่งเวียดนาม บ้านพัง แปดสิบหก หลัง ดับหนึ่ง สูญหายสี่ อพยพกว่า สองแสนห้าหมื่น ป่วนสนามบินยกเลิกดีเลย์นับร้อยเที่ยวบิน วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุไต้ฝุ่นบัวลอย เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางภาคกลางตอนเหนือของเวียดนามแล้ว บริเวณชายแดนจังหวัดห่าติ๋ง เหงะอาน พร้อมลมแรงต่อเนื่อง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและฝนหนักคาดตกสะสม สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สร้างความเสียหายเบื้องต้น มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่ง ศพ สูญหาย สี่ ราย บ้านเรือนเสียหาย แปดสิบหก หลัง ขณะรัฐบาลเร่งอพยพประชาชนกว่า สองแสนห้าหมื่น คนออกจากพื้นที่เสี่ยง ทางด้านศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นร่วมนานาชาติ รายงานว่าโครงสร้างของพายุลูกนี้ยังคงรุนแรง และจะมีกำลังลมแรงระดับพายุโซนร้อนต่อเนื่อง ก่อให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในพื้นที่กว้าง
เจนซีเปรูลุกฮือ ประท้วงใหญ่ต้านประธานาธิบดีดีนาโบลัวเต้ สืบเนื่องจากความไม่พอใจเรื่องการปฏิรูประบบบำนาญรวมถึงปัญหาคอร์รัปชัน ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ และการใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ประท้วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนทำให้คะแนนนิยมของผู้นำประเทศตกต่ำถึงขีดสุด กลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ของเปรูได้รวมตัวกันประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีดีนาโบลัวเต้อีกครั้งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากการเดินขบวนในเมืองหลวงกรุงลิมานำไปสู่การปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้มีทั้งตำรวจผู้ประท้วงและนักข่าวได้รับบาดเจ็บกว่า สิบ ราย
เริ่มต้นนะครับ ในเรื่องของงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของมอสโกนะครับก็เตรียมที่จะตอบโต้อย่างเด็ดขาดกับนาโต้ หากมีการสอยเครื่องบินรบของทางฝั่งรัสเซีย รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับบอกไปยังชาติตะวันตกเกี่ยวกับการรุกรานใดๆต่อมอสโกว่าจะเจอกับการตอบโต้ที่เด็ดขาด ในการเคลื่อนไหวส่งเสียงเตือนต่อความพยายามใดๆที่จะสอยร่วงอากาศยานในน่านฟ้าของรัสเซีย ท่ามกลางคำขู่เมื่อเร็วๆนี้นะครับจากชาติพันธมิตรของนาโต้ว่า พร้อมจะสอยเครื่องบินของรัสเซียส่วนตอนนี้มีการประกาศสงครามแล้วหรือยังนะครับยังไม่มีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ ระหว่างนาโต้กับทางฝั่งของรัสเซีย
Continued unilateral move to impose territorial sovereignty from our neighbor, using forces instead of agreed mechanism, unilateral maps instead of internationally recognized ones that were produced in accordance with treaties that bind the two countries, and countless other actions undermine this trust-building and peace effort. Of great concern is the forced eviction of Cambodian civilians and threat to use national law against them and to evict hundreds more from the lands they have lived in for decades. Cambodia has consistently, consistently and strictly observed the ceasefire, demonstrating good faith and full transparency in the implementation of its term. We have exercised the utmost restraint, even in the face of repeated incident and provocation. As recently as this morning, there was an unprovoked provoked attack near a sensitive site following an allegation that our force has opened fire first. We firmly reject such accusation. Our troops have not fired first, nor have they returned fire in retaliation to the provocation, underscoring our commitment to peace.
Yesterday, I met my Cambodian colleague in the very hall of the United Nations. We talked about peace, dialogue, mutual trust, and confidence. This was emphasized later at the informal four-party consultations organized by the United States. We appreciate President Trump's dedication to peace. But unfortunately, what was said today by the Cambodian side was completely opposite to what was said yesterday at the meeting. It reveals the true intention of Cambodia. These allegations were so far-fetched that they make a mockery of the truth. From the beginning, Cambodia initiated the conflict with the intention to expand a border dispute into a national conflict and to further international, internationalize it, as was the case again this morning. The villages referred to by my Cambodian colleague earlier are in Thai territory, full stop. In fact, they exist because Thailand made the humanitarian decision to open up our borders in the late nineteen seventies for hundreds of thousands of Cambodians fleeing the civil war in their country to seek shelter in Thailand. We made this decision out of compassion and humanitarian principle.
And, and as a young diplomat, I witnessed the scene myself. Although the civil war has ended and the shelters were closed, the Cambodian villages have expanded over the decades. And despite Thailand's repeated protests, Cambodia has ignored those requests to address this encroachment. And when peace returned to Cambodia after the nineteen ninety-one Paris Peace Agreement, we were there to rebuild and to rehabilitate the Cambodian nation to sustain peace. We built homes, roads, hospitals, because peace in Cambodia is in Thailand's interest. This is what neighbors should do for one another.
อย่างมาตรการการตอบโต้นะครับ เพราะว่ากัมพูชาก็มีการ
ตรงนี้ตรงนี้ ผมอย่างที่เรียนนะครับ ไฟเขียวให้ทางกองทัพมี อำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของการรักษาอธิปไตยอย่างเต็มที่
เรื่องของไทยกับเขมรนะครับตอนนี้อนุทินชาญวีรกุลในฐานะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ไทยก็รักสงบแต่รบก็ลองดู นะครับในขณะที่ทางเขมร ก็ไปแถลงการที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UN กล่าวหาประเทศไทย ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ยั่วยุนะแล้วก็มีการประณามประเทศไทย ประเทศไทย ก็ทำการตอบโต้โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งยังไม่ได้มีการรับตำแหน่ง อย่างเป็นทางการนะครับหลังถึงแม้ว่าจะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณมาแล้วแต่ยังไม่ได้มีการแถลงนโยบาย นะครับซึ่งก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าทำแบบนี้เนี่ยนะครับ จะผิดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่การตอบโต้ดังกล่าวฮะก็กล่าวหาเขมรว่าเขมรได้มีการเตรียมพร้อมทุกอย่างมาล่วงหน้า สร้างสถานการณ์เพื่อที่จะมาลองต่อคณะกรรมการ นะฮะที่เข้ามากำกับดูแลนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับก็ยังไปร้อง นะข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติด้วย นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีคนบอกว่าเนี่ยยิ่งกดดันเท่าไหร่ นะครับบอกว่าเนี่ยต้องปล่อยให้เขมรชนะลายไทยสักนิดนึงเนี่ยแล้วก็ค่อยเจรจาได้ผมเรียนหุ้นส่วนสิ่งที่เขมรทำตอนนี้เนี่ย เขมรทำตามหลักยุทธวิธีทุกประการเลยในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงทุกการเขมรทำถูกหมดเลยตามหลักทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรอง ก่อนการจะต่อรองต้องมีการยกระดับสร้างความรุนแรงเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองให้เพิ่มสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาก็ใช้หลักนี้ มาเลเซียก็ทำแบบนี้ก่อนการเจรจาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สังเกตไหมเขมรก็ใช้หลักการเดียวกันเพราะทฤษฎีเดียวกันเห็นปุ๊บรู้เลย นะครับ ยั่วยุ ก่อความรุนแรงก่อนอะไรก่อนจะมีการเจรจา นะครับตอนนี้เขารู้ว่าจะเกิดการเจรจาเกิดขึ้นไหมแน่นอนนะเขารู้ว่าจะเกิดการเจรจาเกิดขึ้นนะครับ การเจรจาเกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับนะ ว่าเป็นการเจรจาที่ เรียกว่าเขมรก็ต้องการประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับส่วนไทยก็ต้องการประโยชน์ของไทยให้มากที่สุดเหมือนกัน การไปก่อเหตุที่ภูมะเขือ การก่อเหตุในพื้นที่ต่างๆของเขมร <coughs> ก็มีเจตนาเพื่อต้องการที่จะเจรจาแล้วก็จะให้อำนาจการเจรจาสูงขึ้น เขมรอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากไหมเขมรอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ลำบากมากหรือลำบากน้อยลำบากมาก ใครลำบากมากตระกูลฮุนกำลังลำบากมากนะครับแต่การที่ อนุทินซึ่งเป็นรัฐบาลมอบให้ทหารทำการเจรจามอบให้ทหารเป็นคนจัดการให้ภาคปฏิบัติการเป็นคนจัดการ จะแก้ปัญหาระยะสั้นกลางยาวได้ไหม สิ่งที่เขมรทำตอนนี้นะครับ ในส่วนของรัฐบาลเขาก็กำลังลำบากเขาก็ดิ้นทุกวิถีทาง เพื่อให้เขาให้ได้ประโยชน์มากที่สุด นะครับแต่ผมเรียนย้ำนะหุ้นส่วนนะเพราะความขัดแย้งที่มันเริ่มต้นเนี่ยมาเริ่มต้นระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล สองตระกูล นะครับจึงเป็นประเด็นสำคัญทำให้วิธีการจะยุติมันมีเทคนิค ที่จะให้ อย่างอื่นดำเนินการไม่ใช่เป็นการที่ให้ทหารดำเนินการภาคยุทธวิธีนะครับมันเป็นงานมหภาคเอาว่าให้ง่ายมันไม่ใช่เป็นงานจุลภาค ภาคปฏิบัติการเป็นงานจุลภาคในเชิงวิชาการนะครับแต่ สิ่งที่เกิดมันเป็นงานมหภาค จบได้งานนี้ต้องเป็นมหภาคเท่านั้นจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ นะครับที่ไม่ใช่อนุทินชาญวีรกูลอนุทินเจรจาก็ไม่จบ นะครับเพราะ ตอนนี้ความที่ระยะเวลาของรัฐบาลมันสั้น นะครับความเชื่อมั่น มันจะไปสูงเท่ารัฐบาลที่มีอยู่ยาวเนี่ยมันก็คงน้อยนะครับประกอบกับกำลังจะมีการเลือกตั้งเป็นข้อต่อสำคัญเลย แล้วก็ทำโพลมาล่าสุดอนุทินก็ไม่มีโอกาสจะชนะเลย นะครับนั่นก็คงเป็นคำตอบชัดเจนว่าการเจรจายังไงก็แล้วแต่เขมรก็จะทำแบบนี้มีโอกาสจะเกิดสงครามใหญ่เกิดขึ้นไหมมีโอกาส จะปะทะกันเหมือนเดิมไหมก็มีโอกาสเขมรจะยุยุแบบนี้ต่อไปหรือไม่ยุยุต่อไป นะครับ ไทยโดยเฉพาะทหารไทยต้องใจเย็นๆนะแนวหน้าต้องใจเย็นบอกโอ้ยอยากจะยิงอยากจะฆ่าอย่าให้มันจบจบ ไม่จบหรอกลบไปลบมามันก็ไม่จบ มันมีเทคนิคอย่างอื่น นะครับที่ต้องเรียนนะครับว่าการแก้ปัญหาแบบทหาร ก็จะเป็นหลักยุทธวิธีตามหลักยุทธศาสตร์ของชาตินะ นะฮะแต่มันเป็นยุทธศาสตร์ของทหารนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์ของชาติสิ่งที่ทหารทำมันเป็นเพียงยุทธวิธีความขัดแย้งอยู่ที่ไหนต้องไปแก้ความขัดแย้งที่ต้นเหตุนะครับนี่หลักง่ายๆเลย อะไรคือสาเหตุอะไรคือต้นเหตุต้องไปแก้ที่นั่นต้องแก้เชิงมหภาคไม่ใช่แก้เชิงจุลภาคนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ